สบายดีพ่อแม่พี่น้อง สู่คู่สู่คนสู่หมองสู่บอนเนาะพ่อพ่อก็ส่งน้องแทนคือเก่าพี่น้องมื้อนี้ก็ มาเล่นกับน้องแทนน้อยอีกปะลุงเอ้ย กับพ่อใหญ่ พ่อใหญ่เพิ่นก็นั่งเผาร้านเพิ่นอยู่ น้องแทนถ่ายอีกแล้วพี่น้องเอ้ยถ่ายมื้อนี้ ถ่ายสิพอซิบเถื่อเลยมื้อนี้นะหายายาพื้นเมืองให้กินนี่แหละพี่น้อง นี่ ยาหากยาพ่อใหญ่เพิ่นไปพันเอามาให้ ไม่ซาดไม่กุ้งนี่แหละพี่น้องพี่น้องหูบอ ผู้ลังคนก็อาจสิหูเนาะพี่น้องเนาะเพราะมันเป็นยาดี ให้พ่อใหญ่ท่าตีนให้ไว้ไว้ ได้ตีนให้พ่อใหญ่ท่าด้วยลูก อะไรตีนให้พ่อใหญ่ท่านี่ไว้ไว้
มาวันน่ะลงไปหลุม
อืมจุพอเลยเฮาหาบ่เห็น
ลงไป
เออได้ตีนให้พ่อใหญ่ท่าให้พ่อใหญ่ท่าให้ไว้ เออให้พ่อใหญ่ท่านี่มึงเนี่ยมีแต่ตุ่มนี่ ห่านให้พ่อใหญ่ท่าให้ไว้ ให้พ่อใหญ่ท่าให้เด้อ งัวไปเมื่อคืนเฮาลงมาไล่งัวอีพ่อเอ้ยตีหนึ่งตีสองลงมาไล่งัว
อืม
จากงัวผู้ใดโกลงโกลงโกลงอยู่ ให้พ่อใหญ่ท่าให้
มาวันไปลูกบนกินน้องเลย
งัวบ่วันได้ลูกอีแหละ ตัวเธอคือตัวแม่พ่อ
ยังบ่ทันเห็น
อยู่กับพ่อใหญ่คือเก่า
อืมอืม อืม
อ้าว สบายดีท่านผู้ชมเนาะ ฮ้อนฮ้อนพี่น้องเอ้ยใกล้สิฮอดสงกรานต์เนาะดีใจน้ำเนาะผู้ใดอาจจะได้เห็นสงกรานต์หรือบ่เนาะพี่น้องเนาะ จะสิได้เล่นสงกรานต์หรือบ่มึงในผู้พี่น้องงัวมันมา บ่แม่นงัวเฮาได้งัวเขาได้ เฮ้ยเฮ้ย อยากหากินยังเบิ้งเบิ้งกินหากินหมักม่วงบ่ ว่าสิพาน้องแทนไปหาหมออยู่พี่น้องเอ้ย ไปหาและมาแล้วหมอเพิ่นบ่อยู่มื้อแลงสิได้พาเพิ่นไปอีก มื้อแลงสิได้พาเพิ่นไปหาหมออีกเทื่อหนึ่ง พอเพิ่นถ่ายเป็นน้ำคือน้ำเหนียวนี่ บ่มั่นใจ บางคนก็บอกว่าน้องแทนถ่าย ถ่ายอัน ยืดห่าง แม่น้องแทนก็บ่เชื่อใจเนาะ อยากไปหาหมอให้มัน หูเรื่องหูราวไปเลย
หาเฮ็ดเรื่อง
ว่าสิเป็นอะไร ให้กินน้ำอันนี้ก็น้ำ น้ำอันยัง
มายังมาทำได้ท่าให้แล้วนี่
เกลือแร่ ทาลายๆลูกมันสิแสบ
พอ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  นี่
อืมมันสิแสบ อย่าให้เราห้ามโจกเลยปะ อย่ามองสีเหลือง นั่น เฮ้ย อยู่กับพ่อใหญ่คือเก่าแล้วพี่น้องเฮ้ย พ่อใหญ่เพิ่นเลย เล่นกับหลานหน่อยเพิ่น
อ่าแกเอาไว้ใหญ่จะจุก
อันนี้พ่อ อย่าโจกลูกบ่เลยแล้วไปโจกตาตัวเองนะ
เสะเสะมือ
แสบตาบ่เห็นหุ่งได้ น้องแทนทายคือเก่า
จะตาบอดนี่
โอ้ยอีปีฮะนะออกเลยนะโอ้ยอีปีนี่นะนี่นี่นี่อีปีนี่ โอ้ยปิดไว้แน่ <laughs> เฮ้ยเออปิดไว้ปิดไว้ บรรยากาศก็เหาะเนาะเดี๋ยวอีบกีมือก็สงกรานต์นะพี่น้องเนาะ ปีใหม่ ปีใหม่เฮา น้องแท่นนะเพิ่นจ้อยเพิ่นพร้อมพอเพิ่นถ่ายตลอด
นี่นะ
เขาเพิ่นก็กิน กินกินลายอยู่เขาก็ เฮ้ ตายเป็นน้ำจั่วจั่วจั่ว เอ้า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  อืม อย่าถิ่มลงมา
นะฮิฮิ
น่า ความมึนความแสบของเพิ่นนะพี่น้องเอ้ย
ลงหนวดเลยเนาะ ลงหนวดเลย
ลงหนวดให้พ่อใหญ่ไว้ ลงหนวดให้ใหญ่ไว้ โอ้ย เอ้า สบายดีปะลุงนะแม่ สบายดีปะลุง สบายดีปะลุงไหมไหม สบายดีทูย่าซะ ทูย่าใส่แม่บ่ให้ทูย่าก่อน ทูย่าไหมไหม ทูย่า <laughs> ถูย่า ยับเข่าใบอีพ่อยับเข่าอีพ่อยับขึ้นไหมพ่อ เออ ตื่นแต่ดึกๆตื่นแต่ตีสามตีสี่
มางง ตุ๊บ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 บึ้ง
โอ้ เบิ่งตีนบักฮัมด้วยใช้เบิ่งตีนบักฮัมด้วยถ้าอย่ามองใส่บ่
ตุ๊บตุ๊บ
อ่ะนอนเอ็ดตึมด้วย
ตุ๊บตุ๊บตุ๊บ
เออบ่นอนกับบ่นอนซะ โอ้ย เอ้า
เหนียวได้นี่ เขาเหนียวบ่
<laughs>
แกเอาคนเหนียว
พอน้องแทนก็อยู่เทิงเฮือนพุ่นแหละพี่น้องเอ้ย เพิ่นนอน อยู่กับน้องแทนหน่อยอย่าบอกว่าถ่ายเลยนี่นะ ฮะถ่ายถ่ายถ่ายเทื่อละหน่อยพี่น้องเอ้ย
ยามันนะนี่หยอด
จนหยอดจนจ้อย
นะพัด
อือให้พ่อใหญ่ให้กินเอาไว้ ให้พ่อใหญ่ให้กินเด้อ ให้พ่อใหญ่ให้กินไว้อีพ่อใหญ่ได้ไปหามาให้นะ อีพ่อใหญ่ได้ไปหามาให้นะ
แข่งแดดแข่งนายไปจนจะตาย
เพื่อละแข่งแดดแข่งนายไปจนอยากตายเพิ่นว่า
มาไปมามาเมืองหาเนี่ยมา
<laughs> นี่พออันนั้น
จอบเบิ้
อันนั้นผสม
จอบ
โยกให้มันกินโลดเพราะมันโยกให้มันโยก
มัน ที่เหนือแน่มัน เหนือไม่เนี่ย
เอากินกิน
มามา
น่า
ดาลินแน่แก่มา นี่นี่นี่เอา
โยกให้กินโลดเพราะ
นี่
เพิ่นแข่งแดดไปพี่น้องเอ้ย แดดแดด
เอาเบิ่งจะเฮ็ดนะแก
แดดจนเป็นไพ่ยิบยิบ
อุ้มโอ้ยเจ็บเจ็บเจ็บนา
แซ่บบ่ลูก
อ้าย เจ็บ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 
แม่น้องแทนก็บ่ได้ปวดหัวปวดหางกะวัดลงคออายเบิดคืน
เจ็บเจ็บเจ็บเอาอีกบวงหนึ่งเจ็บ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  อืม
โอ้เก่ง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 
เก่งมากเก่งอะไรมา มันจะกินอีก
เอาอะไรจะกินอีก
อืม
โอ้
อืม
ให้กินหลายอย่างพี่น้องเอ้ยเพราะว่าอยากให้เพิ่นเศร้าพ่อใหญ่เพิ่นก็ไปหา
พอแล้วล่ะพอ พอ พอ
หากไม้หากยามหายไม้กุ้งไม้ซ่านี่แหละไป เฮาไปตัดแล้วก็ตรงเอาน้ำมันตรงเอาน้ำยางมันนะ มากินเพราะว่าอัน หากยาอันพื้นบ้านเฮาเนาะเฒ่าแก่แต่ข้าวแต่พ่อแต่แม่ แต่รุ่นแต่ปู่ย่าตายาย
อ่า อ่า อืมอืมอะไรอืออือ อืม
ไล่เบิ่งดูลูกฮึฮึบ่แม่มาสิเอิ้นแต่มาเนาะไอ้ใด
อืม
ฮึฮึ ไล่โลดบ่แม่นว่าสิอ่ะอ่ะบ่แม่นเอิ้นมาเนาะไอ้ใด แดดจะเป็นไพ่หยิบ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 พี่น้องเอ้ย ท่านนี้ก็สวนกล้วยเนาะ ใครในแต่มีลมนำ มีลมพัดวีวีวี น้องแทนก็นอนตื่นแล้ว รอบที่สองยังทันได้นอน
มามามาแกะไว้มา จะดีเลย
บักหลาอยากกินมากบ่ได้แม่ไปเอามาให้เด้อ ถ้าอยู่ในพ่อใหญ่ถามแม่เด้อ โอ้ยอันนี้ก็น้ำหักไม้คือกันพี่น้อง น้ำหักไม้ให้เพิ่นกิน เอาอีกบ่ อันนี้ก็น้ำหักไม้ น้ำหักไม้คือกัน อยากหูบ่ว่าพี่น้องน้ำหยังกาบมักม่วงกระซอพี่น้อง เฮาไปเผาทาเกลือเผาไผ่ข้างหนึ่ง ปิ้งข้างหนึ่งนะทาเกลือแล้วก็เฮาก็ไปปิ้ง เอาก็มาแช่น้ำให้น้องแทนกิน เห็นอะไรลูกบักหลายไปใส่ หืม โอ้ยขี้เดียดเด้ เห็ดฮ่าฮ่าฮ่ากะปิด
อย่าดิ้น
น้ำเบิดแล้วลูก น้ำก็ได้สร้างเอาพี่น้องเอ้ยหกตุกนะเก้าสิบบาท เพราะว่า บ่ได้กินน้ำสางเนาะ เพราะว่าน้องแทนก็ท้องบดีแน่พี่น้องเอ้ย ก็เลยสร้างน้ำอนามัยนะมากิน ไปแล้ว ได้จอกน้ำโอ้ยโอ้ย เอา
โอ้ย ใส่เบิ่งโอ้โหมึงบอก เบิ่งไปเช้านี่เบิ่งเบิ่ง
เมาเมา
ฮะ
เมาแต่เอาจอก เมาเมาแต่เอาจอก เอาจอกอัดปาก ถืออ่านนะแม่จอกนะ โอ้ย
มาเจอแล้วไม่เละ
โอ้ย มันแดดมันแดดลูกมามามา ไปน้ำพ่อใหญ่เพื่อนละพี่น้อง แม่ลุงแทนกับสิเดลาคลิปเพียงเท่านี้เลยเนาะพี่น้อง คลิปหน้าพอกันใหม่อยู่ดีไม่แห้งสุขสุขคนอย่าลืมกดติดตามส่องน้องแทนเนาะพี่น้องเนาะบ๊ายบาย